สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มาพบกับ Eleanor's Stairway นะครับ บันไดของ Eleanor นะครับ เป็นอ่า Playable Teaser นะครับ หรือว่าเป็น Teaser ที่เล่นได้นะครับ รูปแบบคล้ายๆกับ พี ที นะ Silent Hill นะครับ ใน PlayStation สี่ ที่ตอนนี้ก็คือ อ่า โปรเจกต์เป็นหมันไปแล้วนะครับ อ่า แล้วผม อ่า เกมเนี้ย <coughs> ทำโดย Engine Unity นะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ ผมปรับภาพในระดับ low สุดเลยนะครับเนี่ย very low นะครับ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแค่ มันเป็นแค่ตัว demo เนี่ย มันไม่น่าจะใช้สเปคสูงขนาดนั้น แล้วเกมเนี้ย มีลักษณะคล้ายกับเกม Layer of Fear นะครับ นะดูลักษณะแสงเงาแล้วก็ลักษณะอาคารนะครับ จะคล้ายกันมาก ด้านนอกฝนตกหนักเลย เออเหอคือคอมผมก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นนะ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็น demo นะครับ ก็เลย เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็เลยใช้ทรัพยากรโอ๊ย กระป๋องเมื่อกี้มันหล่นลงมา เวแล้ว น่าจะเป็นเกมสยองขวัญนะครับเนี่ย เอาละ อือ เฮ้ย หยุดหยุด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า โอ้อย่าอย่าอย่านะโอ้ เฮ้ยลาก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับแล้วครับอือเฮ้ย เราต้องกลับไปหาเราต้องเดินลงไปหาคนเจอคนนั้นเหรอ กลับไม่ได้ เอาละครับ ความใจกล้าชนเลยแล้วกัน โอ้ยเอา เป็นไงเป็นกันมาเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โชคดีไป โอเค เอาละครับค่อยยังชั่วหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยอย่าสิ เฮ้ยมันประตูประตูประตู ประตูเปิดไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ ประตูเปิดไม่ได้ไอ้ชิบหายชิบหาย อย่า อย่า อืม เว้ย โอ้ยอีกนานไหมเนี่ยเออ What โอ้โห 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 นี่แค่ teaser เหรอ โอ้โห นี่สั้นมากนะครับเนี่ย สั้นมากๆ แต่ว่า โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลยอ่ะ สุดยอดเลย โอเคครับทุกท่าน ก็จบไปแล้วนะครับ Eleanor's Stairway นะครับ ใครสนใจโหดนตรีดังมากเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปหาโหลดได้นะครับ อ้าว กลับมาอีกรอบแล้ว โอเค ถ้าใครสนใจก็ไปหาโหลดได้นะครับ search ตาม search ตามชื่อนะครับ Eleanor's Stairway นะครับ แล้วก็เป็น Playable Teaser นะครับ ลองมาเล่นกันได้นะครับ แต่ว่า มันก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นแค่ teaser นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ใจหายใจคว่ำเลยกู <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามเข้า <laughs> กดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ จับ ปีศาจนั่นให้ได้ ไม่ช้าอันนี้แหละ หนู เอาละครับ เอาละครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไมโหลด นั่นไง cutscene มา รู้ได้ยังไงว่าจะจับ นาตาเลียข้างหลัง เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ไมลี่โดนอะไร